เฮ้ยเดินเอ็กหลบแป๊บหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ยน้องชาย กำลังจะไปไหนหรอด้วยทางนายจะไม่ใช่คนแถวนี้นะให้ฉันไปส่งไหม ไม่ละขอบคุณ นี่ตอนนี้ไม่มีรถโดยสารวิ่งแล้วนะ ฉันเริ่มที่ราคา20ก็พอแล้วราคานี้ก็พอกับแท็กซี่เลยนะ ฉันบอกว่าไม่ ตุ้ยไอ้ยาจุกเอ้ย งอนงอน <coughs> เจ็บคอสัส ขอโทษค่ะครูหนูมาช้าไปหน่อย ไม่เป็นไร เชี่ยเรากันนี่หว่า ครูคนเมื่อกี้จะสั่งสอนเขาหน่อยไหมคะ ไม่จำเป็น จะมีสิ่งอื่นลงมือกับเขาแทนเราดูอยู่เฉยๆก็พอแล้วล่ะ เฮ้ยไอ้คนรวยบัดซบเอ้ย คุณลุงคะ หืม โว้ว คุณลุงช่วยพาหนูไปส่งสักครึ่งทางได้ไหมคะเฮ้ย ได้สิจ้า ครูคะคุณกับรถคนนั้นน่ะ คุยกับใครอยู่หรอคะ ข้างๆก็ไม่เห็นจะมีใครเลยนี่ เขาใกล้ตายแล้วล่ะ ฮะใกล้ตายเนี่ยนะ โลกใบนี้กว้างใหญ่ไพศาล น้องสาวจะไปไหนเหรอจ๊ะ ผ่านหลงวันเฮ้ยทำไมเสียงแปลกๆวะเนี่ย มีสิ่งมากมายในที่คนปกติไม่สามารถเข้าใจได้ แต่ยังไงก็ตามก็ต้องมีสักวันที่เขาจะได้เห็นมัน โรงแรมทงโฉ ครูคะ นี่คือบัตรห้อง Presidential Suite เช่าไว้ชั่วคราว1 เดือนนอกจากนั้นในนี้ยังมีกุญแจรถคันเมื่อกี้อีกกับสัญญาอีก1ชุดค่ะ เชิญครูเปิดดูได้เลยนะคะ ไหนครูเปิดดูดิ การส่งมอบส่วนพวกถือหุ้นพวกเธอคิดจะบริษัทให้ฉันบริษัทเลยหรือไง ตระกูลเย่มีธุรกิจมากมายในตงโจวแม้ว่าบริษัทนี้จะไม่ใหญ่มากนักแต่กำไรดีมากปู่บอกว่าพวกนี้น่ะจะคือค่าเรียนของหนูเพราะฉะนั้นครูน่ะจะอย่าได้ปฏิเสธเลยนะคะ สื่อตงโจวเป็นบริษัทที่เสี่ยวม่านทำงานอยู่ ดูเหมือนว่าตระกูลเย่จะทำการบ้านมาไม่น้อยเลยนะ ได้ฉันรับทั้งหมดนี้ไว้ ค่ะ ท่านหนูไม่รบกวนเวลาพักผ่อนของคุณครูแล้วค่ะ หากครูมีธุระอะไรก็โทรหาหนูได้ตลอดเลยค่ะ ห้อง7007เหี้ยขึ้นมาได้ยังไงวะเนี่ย อย่านะ ประธานหวังอย่าทำแบบนี้เลยค่ะ หนูยอมแล้ว รูดเลยสัตว์ ยอมกับหนูเลย เฮ้ยทำไมมีคนอยู่ข้างในนี่หรอ บังคับเธอฉันจะบังคับเธอแล้วจะทำไมหรอผู้หญิงเล็กๆอย่างเธอนะอย่างน้อยก็ต้องผ่านผู้ชายมาไม่น้อยกว่า10 คนอยู่แล้วโหขนาดนั้นเลย อย่าตั้งมาเป็นใสซื่อเลยนะ ประธานหวังไม่ว่าจากนี้ไปคุณจะสั่งให้คนทั้งวงการแบนหนู ก็ไม่สน แต่คุณอย่าได้คิดตามหนูต้องทำผิดซ้ำสองอีกเลย เฮ้อฉันดูเธอผิดไปจริงๆเล่นตัวดีนักเหมือนกันนี่ ฉันบอกเธออะไรให้นะคืนนี้ฉันให้เธอมานอนกับฉันเพราะว่าฉันเห็นคุณค่าของเธอแล้วล่ะเฮ้ย เธอรู้ไหมข้างนอกนะมีคนอีกกี่คนที่คอยต่อคิวอยู่แต่ไม่มีใครเข้ามาถึงฉันได้ รู้ไหมเฮ้ย เปิดประตูแบบหล่อเท่